สวัสดีค่ะ จุดเตาเข้าครัวเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำวุ้นกะทิกันค่ะ สูตรนี้จะมีความหอมความหวาน และความมันของกะทินะคะ ตัววุ้นไม่กระด้างค่ะ แล้วก็ไม่คายน้ำด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมและก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากการใส่กะทิลงไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ กะทิสำเร็จรูปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้กะทิหนึ่งส่วน น้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะคะ ผงวุ้นนะคะ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ลงไปค่ะ ให้เข้ากันเลยนะคะพอเราคนมาได้สักพักแล้วนะคะ เราจะทำการพักไว้แบบนี้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นของเรานะคะ อิ่มน้ำมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำผงวุ้นที่เราพักไว้นะคะ ไปตั้งเตากันเลยค่ะ เปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มทำการคนเลยค่ะ คนน้ำกะทิกับผงวุ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นนะคะ ติดก้นหม้อนะคะ เราจะทำการคนแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ สิบ นาที หรือจนกว่าผงวุ้นจะละลายนะคะ เราจะสังเกตดูว่าผงวุ้นของเราละลายดีหรือยังนะคะ ให้หันหลังทัพพีค่ะ ดูว่ามีผงเล็กๆหรือเปล่า ถ้ายังมีอยู่แสดงว่ายังไม่ได้ที่นะคะ ให้คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผงวุ้นของเราจะละลายดีแล้วนะคะ พอเราคนจนผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เกลือค่ะ เราจะคนต่อไปเรื่อยๆอีกสักพักนะคะ จนน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือละลายดีนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอน้ำตาลทรายของเราละลายดีแล้วนะคะ ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมแม่พิมพ์ทำการหยอดวุ้นกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นแม่พิมพ์ยางซิลิโคนแบบนี้นะคะ จากนั้นพอเราเตรียมเรียงยางซิลิโคนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการหยอดวุ้นกันเลยค่ะ ค่อยๆหยอดไปแต่ละพิมพ์นะคะ หยอดแต่ละพิมพ์นี่เราจะหยอดให้เต็มเลยนะคะ หยอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราหยอดแม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไล่หยอดเก็บแม่พิมพ์นะคะ ดอกไหนที่ยังไม่เต็มนะคะ เราก็หยอดให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นค่ะ พอเราหยอดเสร็จนะคะ ก็ให้ช้อนฟองนะคะ ฟองอากาศที่อยู่ด้านบนนะคะ ตักออกให้หมดเลยค่ะ เราจะทำการพักวุ้นไว้แบบนี้นะคะ สองชั่วโมงค่ะ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็แข็งตัวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็แข็งตัวดีแล้วนะคะ นำมาบีบๆแบบนี้นะคะ เบาๆมือนะคะ จากนั้นค่ะ คว่ำลงไปในจานเลยนะคะ ค่อยๆบีบค่ะ เขาจะหลุดออกมาเองนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ บีบๆนะคะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ เขาก็จะหลุดออกมาเองแบบนี้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้เป็นแม่พิมพ์ยางซิลิโคนแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ใครอยากจะลองทำตามดู ก็ลองไปหาซื้อตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ได้นะคะ หรือใครไม่สะดวกก็ทำเป็นแม่พิมพ์แบบอื่นก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วุ้นกะทิของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อร่อยด้วยนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ก่อนจะนำวุ้นไปต้มนะคะ ต้องแช่ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีก่อนค่ะ ผงวุ้นของเราเมื่อมีความอิ่มน้ำแล้วนะคะ จะไม่คายน้ำออกมาค่ะ เวลาเรามาทำเป็นใส่แม่พิมพ์แบบนี้เนาะ มันก็จะไม่คายน้ำไม่มีน้ำไหลออกมาอีกนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เก็บไว้แช่ตู้เย็นนะคะ ทานเย็นๆค่ะ อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่จ้า